แซ่บ เปื่อยๆ เลยจ้ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะ ค่ะ มื้อนี้นัทพามากินอันนี้ค่ะพี่น้องจ๋า นึ่งสะโพกไก่สมุนไพรเนาะค่ะ มาเด้อจ้ะ มากินกับนัทเฮ็ดเองค่ะพี่น้อง มาเบิ่งค่ะว่าแซ่บหรือบ่ นัทก็เฮ็ดคลิปเฮ็ดให้เบิ่งแล้วเด้อจ้ะ แบบประยุกต์เนาะค่ะ ในต่างแดนเนาะค่ะ เดี๋ยวเอามือลูบน้ำก่อนจ้ะ กินกับข้าวเหนียว มาเด้อจ้ะ ก่อนไปกินจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจนัทแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะ สิได้บ่พลาดทุกคลิปที่นัทโหลดลงจ้า ข้าวเหนียวมันติดมือจ้ะพี่น้อง นัทก็เลยต้องแบบว่าลูบน้ำซะก่อน <laughs> มาเด้อจ้ะ มากินข้าวกับนัทพี่น้อง มื้อนี้ได้อันนึ่งสมุนไพรไก่ค่ะพี่น้อง สะโพกไก่ แซ่บๆ นำกันมาเด้อจ้ะ หนัง เนื้อเปื่อยๆ เลยพี่น้อง แบบว่าบ่มีซึงจ้ะ นัทกะนึ่งใส่อันนั้น ใส่ฟอยล์ ใส่ไมโครเวฟ เข้าไมโครเวฟเอา แซ่บจ้ะพี่น้อง นัว รสชาติเข้มข้น บ่ได้ใส่ผงชูรสเด้อจ้ะ แต่ก็แซ่บ บ่มีผัก กินแต่นึ่งไก่เพียวๆ เอา ฮ้อนๆ เด้อจ้ะ เนื้อเปื่อยดีจ้ะพี่น้อง ครับ หอมเครื่องสมุนไพร ข่าตะไคร้ใบมะกรูด จ้ำ แซ่บ แซ่บจนได้ดูดนิ้ว เนื้อเปื่อยๆเลยจ้ะ อันนี้คือแบบว่า หมักใส่เครื่องแล้วก็เอาไปนึ่งเลย บ่ได้แบบว่าหมักทิ้งไว้ แซ่บ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ รับรองไม่ผิดหวัง สูตรนี้แซ่บ ข้าวเหนียวก็ติดมือคักคัก เนื้อเขาเปื่อยดี น่าใส่น้ำมันงานำ มันก็หอมน้ำมันงานำ เครื่องข่า รสชาติพอดีเลยจ้ะพี่น้อง บ่เค็มเกินไป บ่นี่เกินไปจ้ะ พอดีเลย แซ่บ ถ้าผู้ใดอยากรู้ว่านาเฮ็ดจั่งใดก็ลองไปเบิ่งคลิปเนาะจ้ะ นัดลงไว้ให้อยู่ เนื้อเปื่อยพร้อม ใส่พริก 11 หน่วย พอดีเลย ความเผ็ดพอดี สำหรับนัทเด้อจ้ะ บ่เผ็ดเกินไป หนังไก่เนื้อเหนียวนุ่มๆ แซ่บ เปื่อยๆได้จ้ะ 1 ชั่วโมง ใช้เวลา1 ชั่วโมง เพื่อความแซ่บ มาเด้อจ้ะ เนื้อไก่เขามีความร่วนดีจ้ะ เวลาเขาเคี่ยวมันจะนุ่ม มันจะบ่หยาบ หนังไก่แซ่บๆ ครับ จ้าพี่น้องจ้า นะกะอิ่มละค่ะ แซ่บๆ ค่ะพี่น้องจ้า กินไปเบิดไปสองชิ้นค่ะ เหลืออยู่สองชิ้นก็เก็บไว้กินอีกเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ เกิดว่ามักคลิปนี้จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แต่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะ สิได้บ่พลาดทุกคลิปที่นัดลงจ้า สำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ